ฉันไม่บอก
ถ้าแกไม่อยากตายในคืนนี้แล้วก็โทรไปบอกเมียแก ให้เอาเงินมาไถ่ ชีวิตแกซะ
แม่เหรอ แม่ ไม่ได้ไปไหนพ่อไม่ได้ไปไหนพ่อไม่ได้เหลวไหลไม่ได้ทะเลไหลเลยนี่เขาจับตัวพ่อมาใช่ มันจับตัวพ่อมาจริงๆเฮ้ย
ไอ้น้อย เนี่ย
แม่จ๋า
แล้วมานั่งตัวเปียกอะไรตรงนี้เนี่ยฮะโทรมาทำไมเดึกเดินคนมันจะนอนง่วงก็ง่วง
คือ
พูด
อุ้ยไอ้พวกน้อง
อีก
พวกน้องๆมันให้มา
น้องไหนเมื่อกี้โทรมาบอกไม่มีน้องไหนมันอยู่ที่ไหน
เนี่ยบอล บอลบอลจับพ่อมา
มาเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็จับตัวมาเรียกค่าไถ่
จับตัวมาเรียกค่าไถ่
ครับ
แล้วนี่มานั่งเล่นตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะ
พ่อไม่ได้เล่นพวกมันชวนพ่อเล่น
ประตูบ้านก็ไม่ปิดแอร์ก็ไม่ปิดที่อย่างเงี้ยมีเวลาพวกเองฟังไว้เลยนะเนี่ยไปเที่ยวกันมาเพชรบูรณ์รถติดมันเลี้ยวรถกลับทีนี้มึงมานั่งเล่น
ก็มัน เอ็งรู้ได้ไงอ่ะ ไอ้เรื่องอื่นไม่รู้รู้เรื่องนี้ได้ไง
แล้วประตูบ้านเปิดทิ้งไว้ทำไมอาบน้ำให้หมายัง
ก็มีเวลาอาบที่ไหนอ่ะ
ฮะ
แอร์เออก็เปิดทิ้ง
แอร์เปิดทิ้งไว้
ทำไม
อ่า
ค่าไฟมันถูก
อากระซิบพูดเลยพูดเลย
โกนเขา แม่
อะไรขึ้นเสียง
ไม่ได้ขึ้นเสียแม่บอกว่าพ่อไม่ถูกต้องโทษพวกน้องๆมัน
ขึ้นเสียง
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นจับพ่อมัน
จับมานี่เป็นลูกน้องเขาเหรอเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำใช่ไหมแบมือมา
ตีตูด
ที่สุด
แบมือมา
นั่นจับมันนอนคว่ำ
บอกให้แบมือ ยื่นออกมายื่นอีก
เฮ้ย เป็นตลกใบ้ไปแล้ว
ทีมุกเนี้ยเล่นดีเมื่อกี้ไม่ตลกสักอันเลย
พอได้จ้ะแม่จ๋า
แม่จับมันนอนคว่ำตีตูดมาเลย
นอนคว่ำเดี๋ยวนี้บอกให้นอนต้องนอน
กดจับมันกดไปดิแม่กดมันนั่นแหละตี
ได้ค่ะ
แต่ไม่ค่อยค่อยๆเลยนะ
โอ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กล้องจับแล้วใช่ไหม
จับดีๆ
หนึ่งสอง
โถโถโถกลายเป็น yellow ได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี